สวัสดีค่ะ จากเซลล์มะนาวฮอนด้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมะนาวจะแนะนำเนาะในเรื่องของ ปุ่มสวิตช์ต่างๆนะคะ ที่อยู่บนพวงมาลัยรวมไปถึงระบบ Honda Sensing นะคะ ที่มีอยู่ใน Honda CivicturboRs นั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวมะนาวเริ่มจากปุ่มนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ปุ่มนี้เรียกว่าระบบ วี เอส เอ ถ้าเมื่อไหร่ที่ขึ้นสัญลักษณ์โชว์แบบนี้ที่มาตรวัดนะคะ รบกวนลูกค้าขับรถช้าๆ แล้วนำรถเข้าเช็คระบบนี้นะคะ ที่ศูนย์บริการที่อยู่ใกล้ที่สุดเนาะ Honda เข้าได้ทุกที่นะคะ ที่อยู่ใกล้ที่สุด คือระบบ วี เอส เอ ตัวนี้นะคะ จะช่วยควบคุมการทรงตัวขณะที่รถเข้าโค้งเนี่ย ให้เข้าโค้งได้อย่างราบรื่นนะคะ แบบว่าไม่ให้เราหลุดโค้งแบบว่าช่วยประคองรถเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าโดยปกติแล้วเขาจะทำงานอัตโนมัตินะคะ จะไม่ขึ้นโชว์ที่มาตรวัดเนาะ ถัดมานะคะ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้จะเป็นระบบที่ช่วย เตือนนะคะ การชนรถและคนเดินถนนนะคะ พร้อมกับ ช่วยเบรก ซึ่งระบบนี้นะคะ จะทำงานอัตโนมัตินะคะ จะไม่สามารถปิดระบบได้นะคะ ซึ่งวิธีการทำงานเนี่ยก็คือเขาจะทำงานที่ความเร็ว ห้า กิโลเมตรขึ้นไป เขาจะมีสัญลักษณ์เนาะเตือนที่มาตรวัด แล้วก็พร้อมกับ มี เสียงเตือนนะคะ ที่มาตรวัดว่าแบบว่าเราใกล้จะชนแล้วเนาะหรือว่า ถ้าเรายังแบบไม่ประคองรถหรือว่ายังไม่เบรกนะคะ ซึ่งระบบจะช่วย เบรกให้เรา แต่เขาไม่ได้ช่วยให้รถเราเบรกนิ่งสนิทนะคะ เป็นการช่วยเบรกในระดับหนึ่ง นะคะ ซึ่งลูกค้าแน่นอนจะต้องมีสติทุกครั้งในการขับรถนะคะ ถัดมานะคะ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้นะคะจะเป็น ระบบที่ช่วยควบคุมรถนะคะ ไม่ให้ออกนอกช่องทางเดินรถนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเหมือนอารมณ์เราแบบจะหลับในอะค่ะลูกค้าแล้วเราแบบขับเหยียบเส้นทึบเนี้ยค่ะ จะออกนอกถนนเนาะ ระบบนี้นะคะเขาจะช่วย หน่วงพวงมาลัยนะคะ กลับให้เราให้เข้าอยู่ในเส้นทางในช่องทางเดินรถนั่นเองนะคะ ซึ่งระบบนี้สามารถปิดเปิดได้นะคะ ณ ตอนนี้ปิดระบบอยู่ ถ้าเราจะเปิดนะคะ ให้เรากดเนี่ยค่ะ ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นโชว์อยู่ พร้อมกับจะมี อ่า เขาเรียกว่าจะมี เนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่ว่า off หรือ on ชื่อระบบมาค่ะ ถ้าเราเปิดก็จะ on เนาะ แต่ถ้าเราปิดก็ off นั่นเอง ซึ่งระบบนี้นะคะ การทำงานก็คือเขาจะมี สัญลักษณ์ที่มาตรวัดก่อน นะคะ ขึ้น แล้วก็ สั่นหน่วงพวงมาลัยให้นะคะ ถ้าแบบ เราหลุดออกจาก นอกถนนนะคะ เดี๋ยวมะนาวขออนุญาตปิดไว้เนาะ แล้วก็ที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะมีอีกปุ่มอีกเยอะแยะเลย ถ้าด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มที่ควบคุมเครื่องเสียงเนาะ ตรงนี้ สามารถเลือกเพลงลดเสียงเพิ่มเสียงได้ สามารถรับสายวางสายได้นะคะ ที่พวงมาลัย หรือว่าสามารถสั่งการด้วยเสียง Siri ก็ได้นะคะ ส่วนลบ กับบวกตรงนี้นะคะ เรียกว่า Paddle Shift Paddle Shift จะเป็นการแบบว่าเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยนะคะทำให้เราเพิ่ม เพิ่มการขับขี่ได้อย่างสนุกสนานเพิ่มขึ้นนะคะ วิธีการใช้งานให้เข้าไปที่เกียร์ S นะคะ เกียร์ S เนาะแล้วก็สามารถทำการทดเกียร์ได้นะคะก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเราแบบขับเกียร์แมนนวลก็สามารถบวกหรือลดทดเกียร์ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับปุ่มหน้านี้เนาะฝั่งขวามือนะคะ ถ้าเรากดคำว่า Main ตรงนี้ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์คำว่า เอ ซี ซี นะคะกับ L Class ซึ่ง L Class เนี่ยจะทำงานสัมพันธ์กับตัวนี้นะคะกับปุ่มนี้ ก็คือ L Class ก็จะเป็นระบบที่ช่วยควบคุมรถเรานะคะ ให้อยู่ในช่องทางเดินรถ อันนี้เขาจะนับจากเส้นประนะคะ เส้นประที่ที่เป็นเส้นแบ่งเลน นะคะ ก็คือให้เราเนี่ยอยู่ ในช่องทางเดินรถนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราแบบว่าเปลี่ยนเลนโดยที่ เราเปลี่ยนเลยโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ซึ่งพวงมาลัยเขาก็จะหักกลับมาให้ ฉะนั้นเงื่อนไขการทำงานนะคะ เราจะต้องคาด belt ทุกครั้ง คาด belt เปิดไฟเลี้ยวนะคะ พวงมาลัยจะไม่หักกลับมาให้ ถ้าเราไม่อยากสับสนเราก็ปิดระบบไปก่อน ได้ ก็สำหรับระบบนะคะที่ล็อกความเร็วของรถยนต์นะคะ ซึ่งถ้าเป็นใน CivicturboRs ของเราเนี่ย เขาสามารถ ล็อกความเร็วตามรถคันข้างหน้าได้นะคะ ซึ่งเราจะต้อง กดปุ่มนี้นะคะ กดคำว่า Main ก่อน เนี่ยค่ะ ปุ่มตรงนี้ ถ้าเราจะให้แบบว่ารถเราล็อกความเร็วตามรถคันข้างหน้าเนาะ สมมติว่าถ้าเราอยากขับรถที่ความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ให้เราทำความเร็วไปที่ เก้าสิบ กิโลเมตร เสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าเซต นะคะอันนี้ที่เขาแจ้งเตือนก็คือเรายังไม่ได้มีการขับขี่ นั่นหมายความว่าระบบนี้เราต้องทำงานที่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ จึงจะล็อกได้เนาะ สมมติว่าเราล็อกที่ เก้าสิบ แล้ว เรากลับมามาล็อกที่ของเรา เก้าสิบ แล้ว ถ้าเราอยากเพิ่ม อยากเพิ่มความเร็วให้กดคำว่า resume ตรงนี้นะคะ สามารถกดบวกเพิ่มความเร็วได้ แต่ถ้าอยากลดความเร็วลง ก็ให้กดตรงนี้ค่ะ ลดลงเนาะ แล้วก็ถ้าเราล็อกไปแล้วใช่ไหมคะ คันข้างหน้าเราอ่ะ ขับช้ากว่าเรา ขับสัก แปดสิบ แน่นอนค่ะ รถเราก็จะปรับเป็นที่ แปดสิบ เหมือนกัน แต่ถ้ารถคันข้างหน้าแซงออกไปแล้ว ไม่ได้อยู่ในเลนที่เราขับใช่ไหมคะ ความเร็วก็จะกลับมาที่ เก้าสิบ ตามที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกเช่นเดียวกัน สามารถปรับระดับความปลอดภัยได้นะ สามารถปรับในเรื่องของระยะห่างของรถยนต์นะคะ ก็คือเราก็กดที่ปุ่มตัวนี้ ก็แนะนำให้เป็นความห่างสี่ระดับจะดีกว่านะคะ เว้นระยะห่างกันหน่อยเนาะ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ก็ให้กดคำว่า main นะคะ ทุกอย่างก็จะหายไปหมดเลย เราก็ใช้งานเองเราก็จะไม่งงเอง แล้วก็สำหรับนะคะ สวิตช์กั้นไฟด้านหน้านะคะ จะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็รถเรานะคะ มีในเรื่องของ Honda Lane Watch นะคะ ก็คือจะเป็นกล้องส่องภาพด้านซ้ายนะคะ ก็คือไว้ส่องแบบว่าภาพมุมอับที่อยู่ด้านซ้ายมือที่เราเลี้ยวแล้วเราก็จะไม่เห็น เราสามารถทำการกดปุ่มนี้ก็ได้นะคะ นะคะ ภาพก็จะขึ้นโชว์ที่ ที่เครื่องเสียงเราเนาะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ภาพก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอเช่นเดียวกัน สามารถทำได้สองวิธี สวิตช์ไฟหน้าก็ปกติเลยค่ะ แล้วก็หมุน อันนี้สวิตช์ไฟตัดหมอกนะคะ ถ้าเราเปิดไฟหรี่แล้วก็เปิดไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกก็จะติดนะคะ แต่ถ้าเปิดแต่ไฟตัดหมอก ไฟหรี่ไม่เปิดก็คือไฟตัดหมอกไม่ติดนะคะ อันนี้ระบบกั้นปัดน้ำฝน การปัดน้ำฝนตรงนี้นะคะ ก็ปกติเลย ถ้าเราดันเข้าหาตัวเราเนาะ ก็จะมีน้ำพุ่งออกที่กระจกนะคะ แล้วก็ปัดอัตโนมัติให้ ซึ่งในรุ่นรถของเราคันนี้นะคะ สามารถปรับออโต้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับมาตรวัดนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็น ระดับน้ำมันที่มีในถังนะคะ ฝาถังน้ำมันของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ มีลูกศรชี้แจ้งอยู่เนาะ วิธีการที่เราจะเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ เพียงแค่ปลดล็อกรถนะคะ จากเซ็นทรัลล็อกเราตรงนี้ก็ได้ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มพับกระจกค่ะ แต่ถ้าโดยปกติแล้วก็คือถ้าเราล็อกรถนะคะ กระจกเราก็จะพับให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็กางออกเมื่อเราปลดล็อกรถนั่นเองสวิตช์ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสวิตช์ที่ปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวาเนาะ ตรงนี้ก็ปรับได้นะคะ ปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ล็อกรถ ปลดล็อกรถ ปุ่มนี้ล็อกกระจกทั้งสี่บาน แล้วก็สำหรับกระจกนะคะ คู่หน้าเนาะ บานคู่ด้านหน้าเนี่ยก็คือสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงออโต้ได้นะคะ ด้านหลังเราก็ยังควบคุมได้ปกติอยู่ โอเค แล้วก็มาตรวัดตรงกลางตรงนี้นะคะ ตัว P ตำแหน่งเกียร์นะคะ สามสิบ อุณหภูมิภายนอกนะคะ เลขหกเลขกิโลรวม เวลามะนาวตั้งให้แล้วเนาะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นอุณหภูมิของรถยนต์ ของเราก็คือความเร็วก็จะขึ้นเป็นเป็นมาตรวัดดิจิตอลไปเลย ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงใช้งานง่ายค่ะ เป็นภาษาไทย ก็ถ้าลูกค้าจะเข้าเชื่อมต่อในเรื่องของบลูทูธนะคะ ไปที่ตั้งค่า แล้วก็มาที่บลูทูธนะคะ ตรงนี้ แล้วก็รายชื่ออุปกรณ์ หลังจากนั้นให้กดเพิ่มอุปกรณ์นะคะ ก็ในการเชื่อมต่อบลูทูธรถเราจะต้องอยู่ในสภาวะเกียร์จอดก็คือเกียร์ P นะคะ แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้น ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะคะ ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนจะไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรามีใน ถ้าลูกค้าใช้ iPhone เนาะ ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ เขาก็จะจำลองแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ลงที่หน้าจอเครื่องเสียงของเรา แนะนำให้เสียบพอร์ตนี้นะคะ เชื่อมต่อพอร์ตนี้เนาะ เพราะช่องนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ เสียบช่องนี้ ถัดมานะคะ ระบบแอร์ กดที่ปุ่มนี้นะคะ เขาจะขึ้นมา หน้าตาแบบนี้เลย เราสามารถปรับโหมดต่างๆได้ ความแรงของพัดลมก็ได้นะคะ รวมไปถึงอุณหภูมินะคะ สังเกตมุมด้านซ้ายและมุมด้านขวา อุณหภูมิของเราสามารถปรับได้แบบอิสระนะคะ ก็คือถ้าแบบมะนาวอ่าขี้หนาวเนาะ มะนาวก็ลดอุณหภูมิตัวเองลง แต่ถ้าฝั่งนี้ก็สามารถปรับเป็นอุณหภูมิของตัวเองก็ได้ ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ถ้าเราจะให้แบบว่าด้านซ้ายและด้านขวาเท่ากันให้กดซิงค์ตรงนี้ได้เลย ปุ่มนี้ไล่ฝ้าด้านหน้านะคะ ไล่ฝ้าด้านหลัง ใช้อากาศหมุนเวียนภายในรถนะคะ on off นะคะ ปิดแอร์ โอเค ถัดมานะคะ ตำแหน่งเกียร์ต่างๆ เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N นะคะ เกียร์ D เกียร์ S เนาะ แล้วก็ปุ่มนะคะ ที่อยู่บริเวณคอนโซลเกียร์ตรงนี้ Econ นะคะ พอเรากดปุ๊บ ก็จะมีรูปใบไม้โชว์ที่มาตรวัด นั่นหมายความว่า เอ่อ เราจะใช้ระบบที่ช่วยลดความสิ้นเปลืองที่การใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็คือทำให้ประหยัดขึ้นนั่นเอง เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองนะคะ แนะนำว่าเหมาะสำหรับกับการขับขี่ในเมือง เพราะว่าถ้าเราใช้โหมดนี้แล้วเราวิ่งออกต่างจังหวัด หรือแบบเราต้องการทำความเร็วเนี่ย ระบบนี้เขาจะไปหน่วงระบบ เอ่อ เขาเรียกว่าไปหน่วงความเร็วของเราทำให้รถเนี่ยทำงานหนักมากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะเราแบบเหยียบคันเร่งในแบบความเร็วที่เร็วขึ้นนะคะ แล้วตัวเนี้ยเขาไปหน่วงเขาไปเซฟพลังงานต่างๆ ซึ่งไม่สัมพันธ์กันนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ ถ้าจะไม่ใช้ระบบนี้ก็กดอีกครั้งหนึ่งเป็นการปิดระบบนะคะ รูปใบไม้ก็จะหายไป แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นเบรกมือไฟฟ้า ถ้าเราจะขับรถนะคะ กดลง
กรุณากดคันเบรกลงเพื่อปลดเบรกมือ
แน่นอนค่ะ เราต้องเหยียบเบรกด้วยนะคะ ก็กด เขาก็จะปลดเบรกมือไฟฟ้าให้ ถ้าเราจะจอดนะคะ ก็เพียงเท่านี้ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลย แล้วก็จะมีมาตรวัดนะคะ สัญลักษณ์โชว์ที่มาตรวัดเช่นเดียวกันในเรื่องของการจอด สำหรับเบรกโฮนะคะ จะเป็นระบบที่ช่วยหน่วงเบรกแบบอัตโนมัติเลย ก็อย่างเช่นเวลาที่เราจอดติดรถเนาะที่ไฟแดงอย่างเงี้ยค่ะ ปกติ อย่างนาวเนี่ยก็จะเข้าเกียร์ดีแล้วก็เหยียบเบรกใช่ไหมคะ แต่ถ้าระบบนี้เนาะเขาจะช่วยหน่วงเบรก ถ้าเรากดเปิดระบบใช่ไหมคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราเอาเท้าออกจากเบรกได้เลยนะคะ รถเราก็จะไม่ไหลนะ แต่ระบบนี้จะทำงานเพียง สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถามว่าถ้าเราเปิดใช้ระบบนี้ไปแล้ว หน่วงเบรกแล้ว เราอยากแตะคันเร่งเลยได้ไหม ได้นะคะ เราสามารถเหยียบคันเร่งขับไปได้เลย แต่ถ้าเราเบรกอีก แล้วเอาเท้าออกจากเบรก รถเราก็จะหยุดนิ่งเหมือนเดิม แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ระบบนี้แล้วนะคะ ให้เรากดที่สวิตช์นะคะ ก็จะหายไป เบรกโฮก็ก็จะออฟให้ทันที ก็เอาความสะดวกเราอย่างเช่นเราอาจจะไปจอดแล้วค่อยกดเปิดระบบก็ได้นะคะ กันลืมด้วยว่าง่ายๆ